สวัสดีครับน้องๆครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงใน อี พี ต่อมานะครับ ก็คือเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนของ Word นะครับ หรือว่า Microsoft Word นะครับ ซึ่ง Microsoft Word นะครับ ก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับ ผมก็แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เมนูของ Microsoft Word เนี่ยมันก็จะเหมือนกันทุกเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าในรอบนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ เกี่ยวกับ Word นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ในเรื่องของหนังสือราชการไปแล้วนะครับ อันดับแรกเลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาเรียนเบสิกพื้นฐานกันก่อนนะครับ ก็คือเราจะมาเรียนรู้ว่าเมนูแต่ละเมนูของ Word เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ จากนั้นเนี่ยเราในก่อนที่เราจะทำงานนะครับ หรือกระดาษเนี่ยเราจะต้องมีการปรับค่าหน้ากระดาษ ปรับการตั้งค่าของกระดาษอยู่นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า เอ๊ะ มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะต้องปรับยังไงก่อนนะครับ การจัด format ฟอนต์ แล้วก็สไตล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เราก็จะตอนนี้ก็จะมีที่ใช้บ่อยมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือการสร้างจดหมายเวียนนะครับ การฝังฟอนต์ลงในเอกสาร เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องเรียนในเรื่องของการฝังฟอนต์ลงในเอกสาร อ่ะ น้องๆครับ เคยเจอปัญหาไหม ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ฟอนต์ตัวเนี้ย อ่า ฟอนต์ชื่อเนี้ย ฟอนต์สไตล์เนี้ย ในเอกสารที่เครื่องเรา แต่พอเราไปเปิดในเครื่องเพื่อนหรือเครื่องคนอื่นเนี่ย เฮ้ย ฟอนต์มันไม่เป็นไปตามที่เราเหมือนกับเปิดที่อยู่ในเครื่องเรา นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิธีการทำให้ฟอนต์เนี่ยพอไปเปิดจากเครื่องไหน เครื่องนั้นก็จะมีเหมือนกับเครื่องเราเลยนะครับ ง่ายๆมากนะฮะ หลังจากนั้นเราจะไปประยุกต์ใช้นะครับ การสร้างตารางและการสร้างกราฟนะครับ ซึ่งการสร้างตารางกับการสร้างกราฟเนี่ย การสร้างตารางก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นตารางที่มาจาก Word โดยตรงกับตารางที่มาจาก Excel การสร้างตารางที่มาจาก Excel เนี่ยนะครับ เราจะสามารถเชื่อมนะครับ การทำกราฟได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันว่าเป็นยังไงนะฮะ จากนั้นเราจะไปเรียนรู้เรื่องการแปลง Word เป็น Excel ซึ่งมันง่ายมากนะครับ แล้วสุดท้ายเราไปจะไปเข้าเวิร์กช็อปนะครับ การสร้างหนังสือราชการและหนังสือตามหน่วยงานนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแถมอีกอันนึงนะครับ ก็คือการสร้างสารบัญนะครับ ผมในเอกสาร Word นั่นเองนะครับ